ใครที่มีฝันอยากแบ่งปันล้อมกันเข้ามาสิใครอยากจะเติมโลกใบนี้ของเราให้สวยงาม มาปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ทั่วประเทศนะครับผมวันนี้วันหยุดถึงเวลาที่พลก็จะออกไปเที่ยวและหาแรงบันดาลใจดีๆมาให้น้องๆดูนะครับว่าศิลปะนี่มันอยู่รอบตัวเราเลยจริงๆนะครับชิ้นงานต่างๆสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย พี่โตก็รอดูอยู่ว่าคนเขาจะเอาอะไรมาอวดไปดูเลยครับ
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
คัพเค้กคึกคัก สวัสดีครับ วันนี้พี่พลพาน้องๆมาเที่ยวที่มูริมูริเพลย์ฟาร์มครับ แต่ว่าพี่พลใช้พลังงานในการพูดเมื่อกี้หมดแล้วหิวข้าวมากเลย ยังไม่ได้กินอะไรเลยครับ คงจะสอนศิลปะไม่ไหวแน่เลยอ่ะ หุยพูดปุ๊บได้กลิ่นหอมปั๊บเลยครับ โอ้ยหิวทนไม่ไหวแล้ว ตามกลิ่นไปเลยดีกว่า นี่พี่พลเห็นแล้ว น่าจะเป็นขนมที่อยู่ในตู้แบบนี้แน่เลยครับ แต่กลิ่นน่าจะมาจากเตาอบที่กำลังอบอยู่ แต่ถ้าอยากกินขนมอร่อยๆแบบนี้ เราต้องลงมืออบกันเองนะครับ ไปเริ่มเลยดีกว่า นี่เลย อุปกรณ์ทำครับ เค้กเพราะว่าตอนนี้มีแต่ครับนะครับ เดี๋ยวเค้กจะตามมา และนี่นะครับก็คือถุงแป้งเค้กที่ผสมมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะตัดปลายนะครับ แล้วก็บีบลงใส่ถ้วยทั้งหมด 4 ถ้วย การบีบนะครับ บีบประมาณครึ่งถ้วยพอนะครับ ที่เราต้องบีบประมาณครึ่งถ้วยนะครับ เพราะว่าเวลาตอนอบนะครับ เค้กจะฟูขึ้นมาเอง พอได้แบบนี้นะครับ เราก็นำไปเข้าเตาอบประมาณ 10 นาทีครับ ยิ่งเปิดเตายิ่งหิวครับ หอมมาก ตอนนี้ก็หอมอย่างเดียวครับ แต่เราอยากจะเพิ่มความสวยงามให้กับมัน ไปครับ ตกแต่งหน้าตากัน เราจะใช้แครกเกอร์นะครับ บดให้ละเอียดแล้วโรยบนคัพเค้กก่อน เพื่อลดความร้อนนิดนึงครับ นี่วันนี้พี่พลมีครีมอยู่2สีครับ เป็นสีขาวกับสีชมพู รสชาติเดียวกันนะครับ แต่คนละสีเฉยๆ แยมบลูเบอร์รี่ครับ พี่พลจะราดให้เป็นเส้นๆ พี่พลก็ได้เตรียมเยลลี่นะครับ มาตกแต่งเพิ่มสีสัน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันครับ ขนมธรรมดาธรรมดานะครับพอตกแต่งหน้าตาให้สวยขึ้นมาเนี่ยก็ยิ่งดูน่ารับประทานขึ้นมาอีกนะครับพี่พลอยากให้น้องๆลองทำบ้างเลยครับแต่ถ้าน้องๆคนไหนยังไม่มีอุปกรณ์หรือว่ายังไม่สามารถทำได้เนี่ยถามว่าอยากจะลองทำแบบนี้ตามพี่พลได้ไหม สอนศิลป์ได้แน่นอนครับ แต่จะเป็นวิธีการปั้นแทนนะครับ จะเป็นยังไงตามพี่พลไปดูเลยครับ วันนี้นะครับพี่พลจะใช้ดินเบาปั้นคัพเค้กกันก่อนอื่นเลยเราจะมาผสมสีกันก่อนครับสีที่เราจะใช้วันนี้นะครับเพื่อให้ดินเบาของเราเนี่ยเข้ากับสีได้ดีเราจะใช้เป็นสีอะคริลิกนะครับที่เราต้องใช้เป็นสีอะคริลิกนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้เป็นสีโปสเตอร์หรือใช้เป็นสีน้ำเนี่ยเวลาผสมกับดินเบาแล้วโดนน้ำปุ๊บสีมันจะละลายออกมาครับใช้เป็นสีชมพูอ่อนครับส่วนผสมแดง1ส่วนขาว2ส่วนครับ เราจะยืดให้สีเข้ากันนะครับตอนที่พี่พลค่อยๆบีบออกมาเนี่ยตัวดินเบาจะเพิ่มความเหนียวมากขึ้นก็จะติดมือมากขึ้นนะครับนอกจากสีชมพูนะครับพี่พลก็ผสมเพิ่มมาอีกหลายๆสีเลยครับใช้สีไข่ไก่ครับเป็นแป้งเค้กของคัพเค้กของเราปั้นวงกลมนะครับ ให้ขนาดพอดีกับถ้วย ชั้นที่2นะครับคือตัวครีมที่เราไว้ตกแต่งหน้าตาเมื่อกี้นะครับครีมนะครับ พี่พลจะปั้นให้เป็นเส้นยาวๆก่อน นี่ปั้นให้เส้นเล็กๆหน่อยนะครับเริ่มจากการวางนะครับเรียงชั้นขึ้นไปแบบนี้ เรานะครับค่อยๆเรียงนะครับให้ดูมีความชันขึ้นมาแบบนี้ บิดตรงปลายนะครับให้เป็นยอดแหลมๆครับ นี่เท่านี้เราก็ได้รูปทรงของครีมของคัพเค้กแล้วต่อมาพี่พลอยากจะตกแต่งเค้กของพี่พลให้เป็นคัพเค้กกระต่ายเพราะฉะนั้นเราจะมาเติมหูให้กันครับ หูกระต่ายนะครับ จะรูปร่างคล้ายๆกับวงรี แบบนี้ ค่อยๆกดให้แบนนะครับ ปั้นทั้งหมด2ชิ้นนะครับ ต่อมาพี่พลใช้เป็นสีแดงทำเป็นหูด้านในนะครับหูด้านในนะครับปั้นเป็นรูปทรงเดียวกันเลยแต่ขนาดเล็กกว่านะครับ แล้วก็ติดหูลงไปเลยครับสองข้างแบบนี้ พอติดเสร็จแล้วมาตกแต่งหน้าตากันดีกว่าตานะครับพี่พลจะใช้สีดำ แล้วก็จมูกครับเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็ปากปั้นให้เป็นเส้นยาวๆต่อมาครับใช้สีแดงทำเป็นแก้ม เป็นเหมือนกระต่ายแก้มแดง เสร็จแล้วครับคัพเค้กกระต่ายของพี่พลแต่น้องๆครับห้ามกินเด็ดขาดนะถึงจะเหมือนจริงแค่ไหนก็ตามห้ามนำเข้าปากนะครับถ้าน้องๆคนไหนติดใจในเทคนิคการปั้นแล้วพี่พลยังมีไอเดียดีๆมาฝากอีกเยอะเลยครับและยังใช้งานได้จริงอีกด้วยนะ จะเป็นยังไงไปดูในช่วงสอนศิลป์ Inspire
ช่วงสอนศิลป์ Inspire
ฮัลโหลฮัลโหลเห็นแล้วน่ากินหรือเปล่าเอ้ยน่าใช้หรือเปล่านี่เลยครับเคสโทรศัพท์ที่พี่พลบอกครับเคสโทรศัพท์นี้เป็นของใช้เกิดจากการปั้นพี่พลปั้นขนมต่างๆนะครับ ตามที่พี่พลอยากปั้นเลยมีทั้งคัพเค้กโดนัทพอปั้นเสร็จนะครับพี่พลนำเคสโทรศัพท์มา เทเรซินใส่ครับพอเทเรซินปุ๊บเรามาจัดวางว่าจะให้ชิ้นไหนอยู่ตรงไหน พอเราได้แบบนี้นะครับเราก็ทาเรซินทับอีกชั้นหนึ่ง เพื่อให้เคลือบเงาแบบนี้เลยเท่านี้นะครับน้องๆก็ได้เคสโทรศัพท์ที่น่ารักแล้วก็ดูเหมือนจริงขนาดนี้แล้วเป็นไงบ้างทำเสร็จแล้วนำไปเป็นของขวัญให้เพื่อนหรือว่าใช้เองในชีวิตประจำวันอย่างนี้ได้เลยนะครับสำคัญมากทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้พี่พลกับพี่โจดูด้วยนะครับรอดูผลงานของน้องๆทุกคนอยู่แล้วอาทิตย์หน้าพี่พลจะพาไปเที่ยวสนุกกับศิลปะที่ไหนอีกติดตามกันให้ได้นะครับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย
ช่วงสอนศิลป์ Inbox
ช่วงนี้สอนศิลป์ Inbox นะครับผมชิ้นงานของน้องคนนี้โหมาวางเรียงกันอยู่บนเตียงเต็มไปหมดเลยนะครับผมเป็นงานจากน้องแป้งหอมครับอายุ5 ขวบอยู่อนุบาล3ชอบวาดรูปมากค่ะชอบวาดเจ้าหญิงใช่ไหมดูท่าทางน้องแป้งหอมจะชอบมากด้วยนะเพราะว่าวาดเป็นแบบเป็นซีรีส์เลยอะนะครับผมเป็นชุดเลย ว่านี่ชุดแล้วก็มีท่าแบบชุดกระโปรงพลิ้วๆหน่อยยาวๆมีความเคลื่อนไหวบานออกมาเลยนะครับแล้วก็มีใส่ รอยจีบของชุดกระโปรงนะครับมันก็จะมีความพลิ้วเข้าไปอีกน่ารักดีนะครับผมขอบคุณมากเลยแป้งหอมนะจ๊ะส่งผลงานของน้องๆเข้ามาได้ที่ www.facebook.com/สอนศิลป์คลับ อีเมล address สอนศิลป์ @thaipbs.or.th ตู้ปน12ปนฝประดิพัฒน์กรุงเทพ10404ครับหมดเวลาลงเรียบร้อยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการสอนศิลป์ตัวนี้พี่โจลาไปก่อนครับผม
ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน